สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หมูพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลที่ดี ใกล้ถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีเพียง แปดร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านทิพย์มณฑลสามค่ะ อยู่ในซอยบรมราชชนนี หกสิบสี่ แยก สิบห้า ค่ะ ตั้งอยู่ในแขวงบางละมาด เขตทวีวัฒนากรุงเทพค่ะที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ เส้นทางแรกก็จะเป็นจากปากซอยถนนบรมราชชนนีเข้ามา แปดร้อยสามสิบ เมตรค่ะ ที่ดินอยู่ทางด้านขวามือนะคะ หรืออีกเส้นทางหนึ่งถ้าเราเข้ามาจากปากซอยศาลาธรรมสพ สิบสาม ค่ะ เข้ามา แปดร้อย เมตร ที่ดินอยู่ทางด้านขวามือเช่นกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงานกับ สี่สิบสี่ ตารางวานะคะ หน้ากว้างของที่ดินคือ ห้าสิบสี่ เมตร ลึก สี่สิบ เมตรค่ะ ถนนหน้าที่ดินก็ จะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตรนะคะ รถราสามารถสวนกันได้สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ระดับความลึกของที่ดินก็จะเท่ากับระดับพื้นถนนนะคะ เพราะว่าเป็นที่ดินที่ถมเอาไว้นานแล้ว ทิศของที่ดินก็จะเป็น ทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ค่ะ เพราะว่าติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ รูปร่างแปลงเป็นรูปร่างแปลงสี่เหลี่ยมที่สวยมากๆเลยนะคะ สามารถออกแบบโครงสร้างและดีไซน์ได้ง่ายค่ะ สภาพแวดล้อมโดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ หรือท่านจะนำไปประกอบธุรกิจก็ได้นะคะ จะทำเป็นทาวน์โฮมสำนักงานหรือเป็นโกดังหรือคลังสินค้าก็ดีนะคะ การขยายตัวของเมืองเนี่ยค่ะ จะทำให้ที่ดินแปลงเนี่ยมีการปรับ ราคาสูงขึ้นในอนาคตนะคะ ถ้านักลงทุนสนใจสามารถซื้อเก็บเอาไว้เก็งกำไรได้นะคะ หรือท่านจะซื้อเก็บเอาไว้ แบ่งให้ลูกหลานก็ได้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นตลาดสดธนบุรีค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า โรงพยาบาลธนบุรีสองนะคะ แล้วก็โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้ยังใกล้ทางด่วนศรีรัตน์สองด้วยนะคะ ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ใกล้ถนนพุทธมณฑลสายสองและสายสามด้วยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะคะ สี่หนึ่งสอง Homeland ค่ะ หรือโทรศัพท์คุยกันได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในแปลงถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ